สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆทุกๆคนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับ ก็สำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้นะครับ ผมก็มีเกมหาเงินเข้า wallet ฟรีนะครับ จะเอามาแนะนำให้กับเพื่อนๆกัน แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็มีแจกซองอั่งเปา True Money Wallet อีกเช่นเคยนะครับ ก็ถ้าใครที่อยากได้ซองอั่งเปา True Money Wallet อยากรู้กฎกติกาในการรับซองอั่งเปา True Money Wallet ก็ดูคลิปนี้ให้จบด้วยนะครับผมโอเคสำหรับเกมที่ผมเอามาแนะนำในวันนี้เนาะก็เป็นเกมแนวเล่นไพ่นะครับ มีชื่อว่า Happy Dummy นะ ก็สำหรับเกมนี้เนี่ยเราสามารถที่จะเล่นได้ทั้งบน iOS แล้วก็ Android เลยนะครับ เป็นเกมเล่นไพ่ที่เราไม่จำเป็นต้องลงทุนเข้าไป หรือว่าไม่จำเป็นต้องเติมเงินเข้าไป ก็สามารถที่จะถอนเงินออกมาได้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเราจะได้รับรางวัลหรือว่าใช้เหรียญไปแลกรางวัลเนี่ยเป็นบัตร True Money นะครับ หรือไม่ก็จะเป็นการเติมเงินมือถือเนาะ ก็ถ้าใครที่เล่นจนเก็บสะสมเหรียญภายในเกมครบตามจำนวนแล้วเนี่ย เพื่อนๆก็สามารถที่จะไปแลกของรางวัลเป็นบัตร True Money เอาไปเติม อ่า เติมเกม เติมแอป True Money Wallet อะไรต่างๆก็ได้นะครับ ซึ่งสำหรับคลิปนี้เนี่ยผมทำการแลกไว้แล้วแหละจำนวน ห้าร้อย บาทนะครับ แต่ว่าผมยังไม่ได้ทำการเติมเข้าไปเนาะก็เดี๋ยวผมจะมาเติมให้ดูสดๆเลยนะครับว่า บัตร True ห้าร้อย ที่ผมแลกมาจากแอปเกม Happy Dummy เนี่ยสามารถที่จะเติมเงินเข้า wallet ได้จริงไหม สามารถใช้ได้จริงหรือเปล่านะครับ ก่อนอื่นนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดเกมได้นะครับ เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดไว้ให้ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะ ก็หลังจากที่ดาวน์โหลดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็ให้เพื่อนๆทำการเลือกช่องทางในการล็อกอินเข้าสู่ระบบนะครับ ซึ่งมันก็จะมีอยู่ สาม ช่องทางหลักๆ ก็จะมีเป็นบัญชี ไลน์ บัญชี Facebook นะครับ แล้วก็บัญชี Google เนาะ ให้เลือกสักหนึ่งช่องทางนะครับ โอเคครับ หลังจากที่เพื่อนๆทำการล็อกอินเข้ามาในเกมแล้วเนี่ย หน้าตาของตัวเกมก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับ ก่อนอื่นเลยเนาะ สำหรับใครที่เพิ่งสมัครสมาชิกเข้ามาใหม่นะครับ อย่าลืมมากรอกรหัสเชิญตรงนี้เพื่อรับเหรียญ coin ฟรีด้วยนะครับ เหรียญ coin คืออะไร เหรียญ coin ก็คือเหรียญตรงนี้นะครับ เป็นเหรียญที่เราจะเอาไปใช้ในการแลกบัตร True Money นั่นเองนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่สมัครเข้ามาใหม่เนาะ สามารถกดไปตรงคำว่าเชิญนะครับ แล้วก็กรอกรหัสเชิญที่ผมขึ้นไว้ให้ด้านบนหน้าจอได้เลยนะครับ หลังจากกรอกเสร็จเนี่ยเพื่อนๆก็เพียงแค่ล็อกอินเข้ามาเล่นบ่อยๆนะครับ เพื่อนๆก็จะได้รับเหรียญ coin แบบฟรีๆเนาะ อ่ะโอเค ก่อนจะไปเริ่มเล่นเกมหรือว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวผมพามาดูกิจกรรมที่เขาจัดขึ้นในตอนนี้ก่อนเนาะ ซึ่งเกมนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่ามีกิจกรรมภายในตัวเกมค่อนข้างที่จะเยอะมากๆเลยนะครับ ก็ตอนนี้เนี่ยเขามีกิจกรรมจัดอันดับอยู่นะครับ เป็นกิจกรรมจัดอันดับสำหรับสายเติมนะครับ นอกจากที่เราจะเติมเงินเข้าไปเล่นแล้วเนี่ย เรายังมีโอกาสได้รับเงินคืนด้วยนะครับผมนี่นะ ก็จะเป็นอันดับนะครับ ถ้าใครที่เติมเงินจนติดอันดับหนึ่งของเซิร์ฟนะครับ ก็จะได้รับบัตร True Money สองพัน บาทเนาะ หลังจากสิ้นสุดกิจกรรมนะครับนี่ ก็สามารถมา ดูอันดับของตัวเองได้นะครับ นี่แบบนี้เลยเนาะ แล้วก็จะมีกิจกรรมจัดอันดับการเชิญเพื่อนด้วยนะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ย นำลิงก์ไปแนะนำเพื่อนนะครับ ถ้าใครที่แนะนำเพื่อนติดอันดับหนึ่งก็ได้รับบัตรทรูห้าร้อยบาทตามนี้เลยนะครับ แล้วก็อันสุดท้ายเนาะ จะเป็นกิจกรรมจัดอันดับผลกำไรจากการเล่นพวกสล็อตอะไรพวกนี้นะครับ ถ้าใครที่ ได้รับผลกำไรเยอะๆนะครับ อ่ะ ก็จะได้รับบัตรทรูเนาะ นี่ ถ้าติดอันดับหนึ่ง สอง สาม ก็ได้รับบัตรทรูตามนี้เลยนะครับ ซึ่งตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถที่จะมาเข้าร่วมกิจกรรมได้นะครับ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดไปหมวดสล็อตเนาะ จากนั้นก็ให้เพื่อนเลือกสล็อตสักหนึ่งอันที่เพื่อนๆจะเล่นเนาะ อย่างเช่นผมกดเข้ามาแบบนี้ อ่ะ แล้วผมก็จะปรับเดิมพันนะครับ สัก เจ็ดหมื่น แบบนี้ อ่ะ แล้วผมก็กด auto slot ไปนี่นะครับ หลังจากที่เรากด auto slot ไปแล้วเนี่ย มันก็ถือว่าเราเนี่ยเข้าร่วมกิจกรรมแล้วนะครับ อ่า ก็จะเป็นประมาณนี้เลยเนาะ แล้วก็สำหรับการหมุนสล็อตนะครับ ถ้าเราหมุนครบสิบรอบเนี่ย เราก็จะได้รับเหรียญ coin ด้วยนะครับ และเราก็ยังมีโอกาสในการมาเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้อีกนะ ก็จะเป็นกิจกรรมที่ จัดอันดับเหมือนกันนะครับ แต่เดี๋ยวผมจะพาออกไปดูนะ ว่ามันเป็นกิจกรรมอะไรนะครับ นี่ มันเป็นกิจกรรมจัดอันดับคะแนนนะครับ ในการหมุนสล็อตแต่ละรอบเนี่ยเราจะได้คะแนนเนาะ ซึ่งถ้าใครที่แบบว่าหมุนสล็อตปล่อยทิ้งไว้ทั้งวันทั้งคืนเนี่ย มันก็จะมีโอกาสที่จะมาติดอันดับ top top ของกิจกรรมนี้นะครับ ถ้าใครที่ติดอันดับหนึ่งก็จะได้รับบัตรทรูหนึ่งร้อยห้าสิบไปฟรีๆเลยนะ อย่างคนแรกคนนี้เนี่ยเขา เล่นจนติดอันดับหนึ่งเนาะ เขาทำคะแนนไปได้ สองหมื่น กว่าคะแนนนะครับ ถ้าภายใน ห้าโมงสี่สิบห้า นะ ก็คือเนี่ยตรงเนี้ย ถ้าภายใน ห้าโมงสี่สิบห้า เนี่ย เขายังครองที่หนึ่งได้ เขาก็จะได้รับบัตรทรูหนึ่งร้อยห้าสิบบาทตรงนี้ไปทันทีเลยนะครับ เพื่อนๆก็สามารถที่จะมาติดอันดับได้นะ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยกดเข้ามาเล่นเกมสล็อตนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยสล็อตทิ้งไว้แบบเนี้ยกด auto slot ไป ห้าร้อย รอบนะครับ แล้วก็ปล่อยทิ้งไว้เนาะ พอมันครบ ห้าร้อย รอบเพื่อนๆก็มากดใหม่กดใหม่แบบเนี้ยนะครับ ในแต่ละรอบเนี่ยมันก็จะได้รับคะแนนนะ คะแนนเนี่ยมันจะได้เยอะน้อยก็ตามจำนวนเดิมพันที่เราลงนะครับ อย่างตอนนี้ผมลงเดิมพันที่ เจ็ดหมื่นห้าพัน เนาะ ก็จะได้รับ สิบ แต้มต่อการ หมุนสล็อตหนึ่งครั้งนะครับ ถ้าใครที่มีเหรียญทองเยอะๆเนี่ยก็สามารถที่จะเพิ่มเดิมพันให้เยอะกว่านี้ได้นะครับ ก็จะทำให้แต้มของเราเนี่ยมันสูงกว่านี้เนาะ แล้วก็มีโอกาสที่จะไปติดไอกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับผม อ่า แล้วก็ทีนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูกิจกรรมนะครับ เป็นอ่ากิจกรรมการแลกของรางวัลของแอปนี้นั่นแหละ ที่ผมได้บอกไปตอนต้นคลิปเนาะว่าผมเนี่ยทำการแลกบัตรทรูห้าร้อยไว้นะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเติมให้ดูสดๆเลยว่ามันเติมได้จริงหรือเปล่านะครับ ก็เนี่ยกดไปที่ตรงรูปมือสีขาวๆตรงนี้นะครับ โอเค หลังจากกดเข้ามาเนาะ มันก็จะเด้งมาที่หน้าระบบแลกตรงนี้นะครับ ซึ่งเราก็สามารถที่จะแลกเนี่ยได้สองอย่างนะ ถ้าใครที่อยากแลกเป็นบัตรทรูเนี่ยก็เลือกอันที่สองอันนี้ นะครับ แต่ถ้าใครที่อยากแลกเป็นบัตรเติมเงินมือถือก็เลือกเป็นอันแรกอันนี้นะครับ แล้วก็ เลือกเอาเนาะอ่าระบบอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะ อ่าทีนี้หลังจากแลกเสร็จนะครับ เรารอแค่วันเดียวเท่านั้นนะสำหรับแอปนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าการจัดส่งของรางวัลเนี่ยไวมากนะครับ ใช้เวลาเพียงแค่ หนึ่ง วันนะครับผมเราตื่นมาพรุ่งนี้เนี่ยเราก็เข้ามาที่หน้านี้แหละ แล้วเราก็กดคำว่าบันทึกนะครับนี่เห็นไหมมันก็จะมีบันทึกของบัตรทรูที่เราได้ทำการแลกไว้นะนี่เขาจะส่งเป็นรหัสบัตรทรูแบบนี้มาให้เนาะเพื่อนๆก็สามารถที่จะเอาไปเติมในแอป True Money Wallet ได้เลยนี่เห็นไหมผมแลกไว้โคตรเยอะเลยนะก็เดี๋ยว ลองมาเติมให้ดูนะอันนี้เป็นอันล่าสุดนะครับที่ผมทำการแลกไว้แต่ว่ายังไม่ได้เติมเนาะนี่ผมก็กดคัดลอกไปเลยนะครับจากนั้นผมก็เข้าไปที่แอป True Money Wallet นะครับอ่ะโอเคหลังจากที่เรามาแอป True Money Wallet ใช่ไหมเราก็กดไปที่เติมเงินตรงนี้นะครับแล้วก็กดไปที่บัตรเติมเงิน True Money จากนั้นเราก็นำเลขเมื่อกี้นี้นะครับมาวางนะครับแล้วเราก็กดถัดไปอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะเติมได้จริงหรือเปล่า อ่ะนี่นะครับเติมเงินสำเร็จแล้วเนาะก็โดนหักค่าธรรมเนียมไปค่อนข้างที่จะโหดนิดนึงนะสำหรับแอป True Money นะครับเวลาเราเอาบัตร True เข้ามาเติมเนี่ยเขาจะหักอยู่ที่ประมาณอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนาะถือว่าค่อนข้างเยอะมากๆถ้าใครที่ไม่อยากโดนหักก็อาจจะเอาไปเติม เติมเกมหรือว่าเอาไปซื้อของอะไรต่างๆนะครับอ่าแต่ถ้าใครที่ ไม่ได้ต้องการที่จะใช้บัตร True อะไรยังไงก็เอามาเติมเข้าในแอป True Money Wallet ได้นะครับที่ผมต้องเอามาเติมเนี่ยเพราะว่าผมก็จัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปาทุกๆคลิปเลยเนาะผมก็จะต้องนำ เงินที่ได้นะครับจากพวกแอปหาเงินพวกนี้มาทำการเติมไว้ในแอป True Money Wallet ของผมนะครับก็ถ้าอยากให้ผมเนี่ยจัดกิจกรรมแจกซองอั่งเปาบ่อยๆแจกเยอะๆเนี่ยเพื่อนๆก็ช่วยกันกดไลค์คลิปนี้แล้วก็กด Subscribe ให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะครับอ่ะหลังจากเติมเสร็จเนาะเดี๋ยวผมก็มา ทำการแจกซองให้กับเพื่อนๆเลยแล้วกันเนาะซึ่งคลิปนี้เนี่ยผมจะแจกประมาณแปดสิบสองบาทนะครับแจกให้กับเพื่อนๆจำนวนห้าสิบคนเนาะเป็นแบบสุ่มจำนวนเงินเหมือนเดิมนะครับกติกาก็เหมือนเดิมเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ให้กับคลิปวิดีโอนี้นะครับ ถ้าคลิปวิดีโอนี้มีการกดไลค์ถึงแปดสิบสองไลค์นะครับผมก็จะนำลิงก์ซองเนี่ยไปแปะให้นะครับที่คอมเมนต์ปักหมุดของคลิปวิดีโอนี้เนาะก็ถ้าไลค์ถึงแล้วอย่าลืมมาคอมเมนต์บอกผมด้วยนะครับที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยเนาะแล้วก็อย่าลืมนะครับช่วยกันกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่องของ CHOKUN Channel ด้วยนะครับจะได้มีกำลังใจในการจัดกิจกรรมแบบนี้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ